ส่งบุญส่งกุศล นะครับ ทำบุญไม่เคยทำนะครับใครทำบุญไปด่าคนที่ทำบุญบ้าไม่ใหญ่แล้วนะพวกมึงเนี่ย ครับสวัสดีครับยิสลาสวัสดีครับนะ ครับช่วยกดรายงานช่องและเพจมันเลยพวกเรา <laughs> ทุกคนคือพวกกากใช่ไหมครับนะ สวัสดีครับไทยลักกี้สวัสดีครับ อย่าให้จีติ๋มขึ้นนะจะบอกให้ นะครับ สวัสดีพี่โนบายสวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่แอนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พาสุกัญหาสวัสดีครับนะ เวลาทำบุญบ้านเราสวัสดีพี่อรพานะครับเวลาทำบุญบ้านเราครับสังเกตพระชอบฉันน้ำพริกปลาร้าผักสด ที่บ้านใครไม่รู้นะแต่ทางภาคอีสานเนี่ยนะครับพาข้าวก็คือนะครับการจัดพาข้าวสำรับข้าว นะครับต้องมีน้ำพริกกับผัก นะครับต้องมีน้ำพริกกับผักกับคนที่แก่ชอบ นะเครื่องเคียงนะครับนะจะมีเมนูอื่นแซมมาก็แล้วแต่ยังไงต้องมีน้ำพริกกับผัก บ้านบางบ้านต้องมีปลาร้าสับติดไว้ในครัวตลอด นะครับ <laughs> นี่มันคืออาหารที่คนอีสานขาดไม่ได้ นะครับผมไม่เป็นทหารเกณฑ์โอ้ใครที่กลับบ้านไปนะทำปลาร้าสับมาด้วยเด้อนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเอาปลาร้าสับมาด้วยเด้อครับของดี นะครับ ใช่ไหมครับนะถ้าขาดถ้ากับข้าวข้าวไม่มีน้ำพริกผักจิ้มเนี่ยนะครับนะจบเลยนะครับนะอาหารมื้อนั้นนะครับจะบอกให้ ใช่ไหมครับ อย่าให้ขึ้นไปด่า <laughs> เจ๊ติ๋มใจเย็นเจ๊ติ๋ม ใช่ไหมครับนะผมชอบในคอมเมนต์เนี่ยนะครับนะคอมเมนต์เนี่ย สวัสดีครับพี่ตุลภาเพลินนะครับสวัสดีครับนะพี่ยงสุรพลสวัสดีครับ นะครับพี่ละไมนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะผมได้ชื่อเนี่ยนะครับนะ แทนทุกคนนะครับผม ก็พูดเนี่ยนะครับพูดตามหลักด้วยความเป็นจริงนะครับ นะครับ คือมันไม่น่าเล่นไหมล่ะนะครับคือเขาทำบุญเนี่ยเขาอุทิศให้กับน้องด้วยนะ ครับเขาอุทิศให้กับน้องด้วยนะเนี่ย นะครับอุทิศให้หมดเจ้ากรรมนายเวรทั้งเทวันนะครับนะครับมันมีคำพูดอยู่นะครับแล้วลุงพลทำเนี่ยนะครับนั่งอธิษฐานทำบุญเนี่ยนะครับนะใส่ซองอีกนะครับ ใช่ครับกับข้าวในภาคอีสานต้องมีสำหรับน้ำพริก นะครับมีน้ำพริกติดเลยนะครับนะครับไม่ว่าจะมีอะไรต้องมีน้ำพริกก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็บอกไม่ด้วยไม่ได้ ด้วยครับบอกเมนูข้าวให้พระเนี่ยนะครับนะใส่อะไรพระก็ฉันหมดแหละ นะครับ นะครับ นะครับแต่ละภูมิภาคอาหารประจำถิ่นใช่ครับงานพี่ดีๆนะครับผมพูดถูกไหมล่ะสวัสดีครับสวัสดีสตอรี่สวัสดีครับนะ สวัสดีครับนะพี่พันธ์มหาชอบบุญนะครับสวัสดีครับกับพี่ทีสวัสดีครับ ปวดฟันครับ เลอะเทอะเล่นเลอะเทอะนะครับนะส่วนไอ้กากก็นะครับไอ้กากนี่ก็มันน่าจะเตือนแล้ว ทุกวันน่าจะเตือนแล้วแหละนะครับแต่หมดมุกแล้ว นะครับต้องไปดูคลิปคนนู้นคนนี้เรามาเปิดให้เขาด่าตัวเองให้ FC ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็คิดดูเอาแล้วกัน นะครับผมบอกแล้วการเข้ามาเนี่ยนะครับ โปน้ำนะครับโปน้ำนี่คืออะไรนะครับเขาซื้อจากใครมันก็บอกเอง ว่ามันเป็นคนไปจัดซื้อให้นะครับแล้วมันก็บอกเองถ้ามันไปจัดซื้อน้ำให้มันจะได้ราคาถูก แล้วใครได้บริษัทไหนล่ะขายก็บริษัทน้ำไง มึงไม่ไปติดต่อน้ำเขามึงไปซื้อเนี่ยเขาให้ส่วนลดมึงไหมล่ะ นะครับมึงซื้อเยอะขนาดนั้นเขาให้ส่วนลดมึงไหมส่วนลดแล้วส่วนลดมึงไปไหนล่ะ ถูกนะครับเราถามมึงสิ นะครับถ้าซื้อแพ็คถ้าซื้อเยอะนะครับเขาให้ส่วนลดให้ นะครับเวลาส่วนลดมึงบอกไหมล่ะ นะครับถูกนะครับนะครับมึงซื้อเยอะขนาดนั้นมึงลดส่วนลดละเป็นหมื่นหรอกว่า นะครับ แล้วหลายตังค์ไง นะครับ ถูกแล้วส่วนลดไปไหนล่ะ แล้วมึงบอกเองว่ามึงซื้อเยอะมึงซื้อเยอะมึงซื้อแล้วเขาจะลดให้มึง แล้วมึงมาถามเขาอีกว่านะครับแล้วปูน้ำเนี่ยซื้อจากไหนซื้อจากไหนจากบริษัทอะไรก็น้ำไง ซื้อน้ำไง ก็โปน้ำก็ซื้อจากน้ำไงขายน้ำไง นะครับจะอะไรล่ะนะครับเนี่ยมึงเคยทำเหมือนพวกซัพพลายเออร์ไหม พวก customer พวกซัพพลายเออร์ไหมนะครับเวลาเขาไปติดต่อเนี่ยนะครับซื้อปริมาณเยอะๆเขาก็ลดให้ นะครับ นะครับแล้วสุดต่างก็กระเป๋าอ่ะ นะครับ แล้วอะไรอีกค่าน้ำมันมึงอีกค่าน้ำมันมึงก็บอกแม่คนนู้นให้ 2,000 แม่คนนี้ให้ 3,000 น้ำมันอะไรน้ำมัน1,000 เดียวก็ได้แล้วนะครับ ถูกแบบกินค่าน้ำมันนี่เยอะกว่าปูอีกเยอะกว่าน้ำอีกจะบอกให้ นะครับใช่ไหมล่ะนะครับไอ้กอลัมน์นี่หานี่ นะครับ สวัสดีครับ นะ แม่ไม่ถามอีกนะครับมาฟังผมนี่นะครับจะบอกให้นะครับสำหรับ แม่พลังเงียบทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะจับปูน้ำปูน้ำก็ขายอะไรขายอะไรไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายปูน้ำก็ขายน้ำไง ใครได้ล่ะบริษัทนะครับถ้าทำผมใครจะทำอะไรมาผมทำให้นะครับถ้าจะมีสินค้าเนี่ยนะครับนะครับปูน้ำเข้าวัด ถ้าจะทำปูอะไรอีกปูอะไรอีก ครับถ้าปูก่อสร้างอ้าวทรายมาติดต่อผมก็ไปติดต่อนะครับนะบริษัทก่อสร้างเขาซื้อเยอะเขาก็ให้ลดส่วนลด นะครับนี่มันได้ตรงนี้แล้วจะค่าน้ำมันอีก แล้วต่อไปได้จัดปูเยอะแล้วปูทำบุญคอยดู นะครับนะคอยดู นะครับนะบางคนก็สงสารนะ ครับให้ค่าน้ำมันให้ค่านมลูก นะครับถูกในบ้านผมก็เรียกหากินกับพระอย่างเงี้ย นะครับ ใช่ไหมล่ะ พี่สุมาลีพันธงสวัสดีครับชุติการสวัสดีครับพี่เจนจันแจ่มสวัสดีครับนะใช่ไหมล่ะ นะครับ เงินทอนไง ไม่ใช่ว่าเขาที่เขาบอกว่าโปรจัดน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าโปรที่มึงขายผลิตภัณฑ์ของมึงแต่มึงโปรน้ำคือมึงกินค่าส่วนต่างตรงนี้จากน้ำเนี่ยนะครับนะแล้วก็ทำได้อีกไปเรื่อยๆนะครับทำไมมึงเลือกน้ำล่ะนะครับทำไมมึงถึงเลือกน้ำเอ้าทำไมไม่เอาเครื่องกรองน้ำเพราะน้ำเป็นขวดนี่กินแล้วหมดแล้วก็ทำต่อได้อีกพอน้ำหมดได้อีกแล้วตะโปน้ำอีกแล้วแต่ได้อีกแล้วครับแต่เครื่องกรองน้ำซื้อครั้งเดียวจบทีนะครับนะทำอีกไม่ได้ นะครับใช่ไหมล่ะนะครับใครเขารู้อย่าให้พูดอย่าให้พูด นะครับพูดแล้วมันจะหนาวนะครับสวัสดีครับร้านย่านะครับนะครับ ผมถึงบอกเลยครับทำไมเขาถึงเอาน้ำขวดล่ะเพราะน้ำขวดผ้าฉันหน่อยเดียวก็ทิ้ง ฉันหน่อยเดียวก็ทิ้งแล้ว นะครับยังไงเวลาพระฉันเขามีไหมเขาถือขวดน้ำกลับกุฏิด้วยไม่มี ไม่มีหรอก นะครับเพราะฉันปุ๊บก็ยกกันไปนั่นน้ำขวดเหลือเนี่ยเมื่อก่อนเขาถวายเป็นน้ำขวดน้ำแฟนต้ามิรินดาเนี่ยถวายผ้าเป็นขวดผ้าฉันหน่อยเดียวน่ะเด็กมองแล้วหวานหวานหวานคือพอพาลุกปุ๊บยกเลย นะครับ นะครับนะตรงเนี้ยนะครับ